สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปพบกับ สิบ ข้อดีของสุนัขพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกกัน หนึ่ง นิสัยน่ารักอ่อนโยนและก็ซื่อสัตย์กับเจ้าของครับ เฟรนช์บูลด็อกขึ้นชื่อเรื่องความรักความซื่อสัตย์ต่อเจ้าของ พวกมันชอบอยู่ใกล้ชิดเล่นกับเจ้าของ และพร้อมจะปกป้องคุณ พวกมันอาจจะนอนตักคุณ กระดิกหางให้คุณ ยิ้มให้คุณ หรือว่าเห่าเตือนเมื่อมีคนแปลกหน้าได้ครับ สอง ฝึกง่ายเข้ากับคนอื่นได้ดี เฟรนช์บูลด็อกฉลาดและก็ฝึกง่าย พวกมันเรียนรู้คำสั่งพื้นฐานได้อย่างรวดเร็วครับ ไม่ว่าจะเป็นนั่ง หมอบ หรือว่าอะไรก็ตาม เรียกมาหา เข้ากับเด็กและก็คนอื่นได้ดี เหมาะกับเป็นสุนัขครอบครัวครับ พวกมันสามารถเรียนรู้การใช้ห้องน้ำ การเดินด้วยสายจูง และก็การเล่น fetch ครับ สาม เรียบร้อยไม่ก้าวร้าว เฟรนช์บูลด็อกไม่ใช่สุนัขที่ซุกซนหรือว่าก้าวร้าวครับ พวกมันมักจะสงบเรียบร้อย เหมาะกับการเลี้ยงในคอนโดหรือว่าอพาร์ตเมนต์เลย สี่ ชอบนอนชอบเล่น เฟรนช์บูลด็อกชอบนอนหลับพักผ่อนครับ พวกมันไม่ได้ต้องการการออกกำลังกายมากนะ เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา แต่พวกมันก็ชอบการเล่นสนุกกับเจ้าของครับ พวกมันจะชอบนอนบนโซฟากับเจ้าของ นอนบนเตียง นอนบนตักคุณ หรือว่าเล่นของเล่นครับ ห้า ดูแลง่าย เฟรนช์บูลด็อกมีขนที่สั้นครับ ดูแลง่าย ไม่จำเป็นต้องแปรงขนบ่อย อาบน้ำแค่เดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็เพียงพอแล้วครับ หก เหมาะกับผู้สูงอายุ เฟรนช์บูลด็อกเป็นสุนัขที่ไม่ต้องการการออกกำลังกายมาก จึงเหมาะสำหรับผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีข้อจำกัดทางร่างกาย เจ็ด เหมาะกับเด็ก เฟรนช์บูลด็อกอ่อนโยนครับ เข้ากับเด็กได้ดี แต่ก็ควรจะมีผู้ใหญ่นั้นคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ แปด เหมาะกับการเลี้ยงในคอนโด เฟรนช์บูลด็อกเป็นสุนัขพันธุ์เล็กครับ จึงเหมาะกับการเลี้ยงในคอนโดหรือว่าอพาร์ตเมนต์ เก้า มีหลายสี เฟรนช์บูลด็อกนั้นมีหลายสีให้เลือกครับ เช่น ดำ ขาว น้ำตาล ครีม สิบ เป็นสุนัขที่น่ารักครับ เฟรนช์บูลด็อกมีหน้าตาที่น่ารักน่าเอ็นดู เหมาะกับคนที่รักสัตว์เอามากๆเลย เป็นอย่างไรบ้างครับ เฟรนช์บูลด็อกนั้นมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจ จึงไม่ควรให้พวกเขานั้นออกกำลังกายหนักเกินไปนะครับ แถมเขายังมีผิวหนังที่แพ้ง่าย ควรเลือกแชมพูแล้วก็ครีมนวดสำหรับสุนัขโดยเฉพาะด้วย และก็เป็นสุนัขที่ค่อนข้างมีราคาสูงครับ อันนี้ก็ต้องพิจารณาให้เหมาะกับตัวเองแล้วนะครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ